ท่านผู้ชมครับผมมีอะไรจะให้ดูด้วย นี่คือของลับแล นั่นนะ ก็อย่างที่เห็นอยู่ตรงหน้านั่นแหละ ไม่อยากจะโม้ ก็รอไปนะ รอให้มันเดินมานะ แล้วเราก็จะตบเดี้ยงมันนะนะ มาดิ มาดิ ไม่มานะ มาแล้วหนึ่งคนนะนะ ปรึ๊บตบเดี้ยง แวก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 เอาทีมเราโอ้ปัญญาอ่อน เรารอให้ทีมนั้นมาแล้วเราก็จะตบเดี้ยงนะ มา เฮ้ย ฮัลโหล สนใจไปกินก๋วยเตี๋ยวกันหน่อยไหม เอา ขี้โกง ขี้โกงกระเด็นไปนอกโลก ขี้โกงขี้โกง ขี้โกง เฮ้ยไม่ตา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 ยเรียบร้อย มาดิ เออพวกเราเป็นเพื่อนกันนี่หว่า ว้ายอ่ะเอาแล้วมาขุดทำไม โอ้ไม่นะ โอ้ที่รัก ฉันจะไม่ลืมนาย ตลอดไป ตลอดกาล สุ่มตั้งนาน สวัสดีอีกนะ อืมต่อขึ้นไป อืมเป็นไง ต่อต่อตาม มันกลัว อือ ออกไปจิ้วจิ้ว อือ ขึ้นสวรรค์ไปหนึ่งต่อ แต่ว่าต้องรีบกลับหน่อย ไม่มีกรรไกร ไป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  เดี๋ยวเดี๋ยวยา ไอ้ครับปั๊บปั๊บปั๊บปุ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 ๊บ ชุบปุ๊บปุ๊บ ซุบชุบปุ๊บปุ๊บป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 ๊บเรียบร้อยเฮ้ยไม่ อะจ๊บปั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 ๊บแหวบ อะชิวปึ๊บปึ๊บเตอเตอขดขดขด ขดเอ้าเตียงโดนขดไปแล้วช่างมันเถอะ ฮัชชา อะจ๊บฟับฟับแตก มาวันนี้เรามาเล่นไทยยากกันต่อ มานะ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่ามันคือ แหม ขยันตายจริงๆเลย ขยันตายจริงๆขยันตายจริง จุ๊บจุ๊บ ตูมไม่ใช่ไม่ใช่ท่านี้ไม่ใช่ผิดท่าแล้วผิดท่าแล้วเพื่อนผิดท่าแล้วผิดท่าแล้วผิดท่าแล้ว เราจะไปเล่นท่ายากกันทีมแดงกัน อันดับแรกนะ อืม ไหน เฮ้ยเฮ้ยใครตีขี้โกงขี้โกงขี้โกง อืม อือ อือ นั่นไงเป้า หวังละ ก็นึกว่าทีมอื่น ปาเองโดนเอง ชัวร์ว่า เตรียมพร้อม มาเด้ โหไม่กล้าดิ เห็นคนมันเทพอะไม่กล้าดิ ไม่กล้าหยามเหรอ มาดิมาดิ อันดับแรก ชัวร์ว่าว่ามา ตรงนี้ตรงนี้อะตรงนี้ มา ตูมข้างหลัง เอ้า ไม่สำเร็จอีกแล้ว กล้าอวดเก่งกับฉันเหรอ อืม เป็นแค่ทีมแดงแท้ๆแท้ๆยังจะมากล้าอวดเก่งอีกแบะอะแบะแบะแบะอะแบะแบะแบะอะแบะแบะแบะ แต่ตัวแบะอะแบะแบะ หันหลัง แบะอะแบะแบะแบะ เรียบร้อยนะ กลับเข้า นั่นแน่ แบะอะแบะแบะแบะอยู่เดี๋ยวนี้อย่าขยับยกมือขึ้นไม่งั้นตาย อือ มันจะ อ่ะเอาดาบไป เฮ้ย เอาดาบไป เอาจะไปฆ่ามันทำไม อ่ะเอาดาบไป เสร็จแล้วไล่ฆ่าฉันอืม เห็นไหมตายเลย ได้ดาบสองเล่ม งุบปากกันจะฆ่าแก ไอเด็กโง่อืออือ อืม แล้วเราก็จะไปขุดเตียงมัน จบ เราก็ขุดเตียงมัน แล้วมันก็จะไล่ฆ่าเรา นะ เป็นการ จบที่สวยมากๆ แล้วก็ได้อันดับที่เท่าไหร่